เด็กชายโดดเรียนมาเล่นการพนัน และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ชายอ้นไม่ชอบเรียนหนังสือมักจะถูกทำโทษเพราะไม่ส่งงาน
เด็ก เขา
เขาจึงหนีมาเล่นกับเพื่อนๆที่ไม่ชอบเรียนหนังสือเหมือนกันถูกพ่อแม่ดุเขายิ่งโกรธและไม่อยากกลับบ้าน
เมื่อ
ยิ่งโตขึ้นเขายิ่งไม่อยากอยู่บ้าน เขาหาเรื่องออกจากบ้านทุกครั้ง เมื่อแม่พูดตักเตือนเขา และวันนี้ก็เช่นกัน เขาไม่พอใจที่แม่ว่าเพื่อนของเขาเป็นเด็กเกเร ไม่ยอมเรียนหนังสือ ผมไม่อยู่แล้วรำคาญ แม่ขี้บ่นชะมัด ไม่มีความสุขเลย อ้นอย่าไปนะลูก ข้างนอกมันมีอันตรายมากมาย แม่เตือนเพราะแม่รักลูกนะ กลับมาแล้วฟังแม่นะลูก อ้นสะบัดมือแม่แล้วเดินออกไป เพื่อนๆที่เขาคิดว่าเข้าใจเขากำลังรอเขาอยู่ อ้น แกมาอยู่กับพวกฉันเลย เฮ้ย ไม่ต้องเครียดเลยเพื่อน พวกเราเพื่อนกันทั้งนั้นเลย ขอบใจนะเพื่อน อ้นรู้สึกสนุกและมีความสุข ไม่ต้องเรียน ไม่ต้องทำงาน เขาเล่นไพ่ สูบบุหรี่ และกัญชา เขาไม่รู้ว่าเพื่อนๆเอาเงินมาจากไหน แต่เพื่อนเขามีเงินใช้ไม่ขาดมือ เฮ้ยอ้นอยากกินทุเรียนไหมข้าไม่มีเงิน ไม่ต้องจ่ายเงิน ทำไมไม่ต้องจ่ายเงิน หยิบไปเลย ไม่ได้ข้าไม่กล้า ไม่ต้องกลัวข้าดูต้นทางให้ อ้นยืนงงและยืนสั่น เฮ้ยอยู่กับพวกข้าแกต้องกล้าเว้ย เร็วๆแม่ค้าอยู่ทางโน้นไม่เห็นหรอก และนี่คือจุดเริ่มต้นของการลักขโมยครั้งแรกของอ้น เพื่อนๆชมว่าเขาเป็นคนเก่งและคนกล้า เมื่อมีครั้งแรกจึงมีครั้งต่อๆไป อ้น เราต้องช่วยกันหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านนะ พวกเราทุกคนต้องช่วยกันทั้งนั้น แล้วเพื่อนๆก็สอนให้เขาลักขโมย ปีนขึ้นไปเลยข้าดูต้นทางให้เอง แล้วอ้นก็ทำทุกอย่าง ทั้งลักขโมย จี้ชิงวิ่งราว หาเงินไปใช้กับการพนัน ยาเสพติดและเลี้ยงเพื่อน แต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอด อ้นถูกชาวบ้านรุมจับ และถูกส่งให้ตำรวจ แม่มาหาอ้นที่โรงพัก อ้นลูกแม่ อ้นยืนก้มหน้า เขารู้สึกเสียใจ อ้นต้องรับโทษนะลูก แม่รักลูกนะ รับโทษเสร็จแล้วกลับตัวกลับใจนะลูก อ้นติดคุกไม่นานเขาก็ออกมา อ้นกลับไปเรียนนะลูก ไม่แล้วแม่ อ้นว่าจะทำงาน ก็ได้ก็ได้แล้วแต่อ้น แต่อ้นอยู่บ้านนะลูก ไม่ต้องไปอยู่กับเพื่อนพวกนั้นอีก ครับแม่ อ้นตั้งใจรับปากแม่ของเขา แต่แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนกลุ่มเดิม กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง มาตามอ้นที่บ้าน อ้นไม่อยากไป แต่สุดท้ายก็ขัดเพื่อนไม่ได้ อ้นจึงกลับมาในสิ่งแวดล้อมเดิม เล่นการพนัน และยาเสพติด กับเพื่อนกลุ่มเดิมๆ เขาออกจากบ้านอีกครั้ง แม่ของเขาเสียใจจนล้มป่วย เขาและเพื่อนกลับมาหาเงินด้วยวิธีเดิม ทั้งลักขโมย ปล้น จี้ เขาโดนจับ และเมื่อพ้นโทษออกมา เขาก็ยังวนเวียนอยู่ในสังคมเดิมๆ พี่น้องเกลียดเขา เขาจึงไม่ได้กลับเข้าบ้านอีกเลย มีแต่แม่เท่านั้นที่คอยมาดูเขาเวลาเขาถูกจับ แม่ร้องไห้ ครั้งนี้แม่ดูแก่มาก แม่บอกให้เขากลับตัวกลับใจ อ้นได้แต่นั่งนิ่ง เมื่อออกมาจากคุกเขาก็กลับมาอยู่กับเพื่อนกลุ่มเดิม ใช้วิถีชีวิตเดิมๆ ครั้งนี้เขาชิงมอเตอร์ไซค์และทำร้ายเจ้าทรัพย์ด้วย อ้นถูกจับ แต่ครั้งนี้แม่ไม่ได้มาหาเขา คุณลุงบอกว่า แม่แกตายแล้ว มันตรอมใจตาย เพราะลูกชั่วอย่างมึง ถ้ามึงยังไม่สำนึก มึงอย่าออกมาอีกเลย อ้นนั่งก้มหน้านิ่ง เขากำลังคิดอะไร น้ำตาเขาไหลออกมา ภายในเรือนจำ นายอ้น ในวัย 40 ปลายๆกำลังทำงานตามที่ถูกมอบหมาย รอบนี้เขาต้องติดคุกหลายปี เขานั่งทบทวนสิ่งที่ผ่านมา เขาได้ทำผิดมากมาย พ่อแม่เขาตายไปแล้ว พี่น้องคงไม่มีใครต้อนรับเขา หากเขาออกจากคุกครั้งนี้ เขาจะไปอยู่ที่ไหน เขาไม่อยากกลับไปอยู่สังคมเดิมๆ เขาไม่อยากทำผิดอีกแล้ว แต่ใครจะให้โอกาสเขาไหม เขาจะขอโอกาสจากใคร สิ่งเลวร้ายในชีวิตของเขามาจากอะไร สายเกินไปไหม ที่เขาจะสำนึกและกลับตัว ผลกรรมย่อมเกิดจากการกระทำของตัวเอง ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามนะคะ